คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องแรงปรารถนาซึ่งการถ่ายทำในวันนี้เป็นไปแบบสบายสบาย
แก้ว
แอะ ยกเว้นคิมและรองเท้า ที่ดูไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็เล่นจมดินสมิธส้นขนาดนั้น แอะคิมคะ เจ๊ว่าเปลี่ยนไปใส่รองเท้าธรรมดาก็คงจะไม่ต่างกันมากมั้งคะคิม คุณผู้ชมค่ะและอย่างที่ทราบกันดีว่าพระนางในเรื่องนี้นั้นเปรียบเสมือนลิงกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ทุกที และในวันนี้ก็เช่นกันแต่การแกล้งคิมของ Nadech ในครั้งนี้รับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันกว่าเดิมหลายเท่า
จิ้งจกครับ แกล้งคิม
คุณพระ แกล้งจนคิมล้มคว่ำระเนระนาดไม่เป็นท่าขนาดนี้ Nadech คะ ช่วยรักษาชีวิตนางเอกของเจ้ไว้หน่อยนะคะน้อง